สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดโหมดแอดมินนะครับ ก็คือเปิดใช้งาน User ของแอดมินให้มีสิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยในเครื่องคอมพิวเตอร์นี้นะครับ เป็นโหมดที่ใหญ่ที่สุดแล้วใน Windows นะครับ ใน Windows นะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว Windows เนี่ยมันไม่อนุญาตให้เปิดใช้แอดมินนะครับ ก็คือมันให้ใช้ User ต่างหากนะครับ เครื่องไหนที่ไม่ได้ใช้แอดมินนะครับ เวลาเปิดโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาเราคลิกขวานี่ครับ มันก็จะมี Run as admin นะครับแสดงว่า User นี้มันไม่ใช่แอดมินนะครับ ผมจะพาไปเปิดใช้นะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ เอาไว้ติดตั้งเกม ติดตั้งอะไร เวลาเราติดตั้งโปรแกรมอะไรมันไม่ผ่าน เราก็ไปใช้ในโหมดแอดมินนะครับ มันจะมีสิทธิ์ครบทุกอย่างเลยในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับพูดมากเกินไปแล้วนะครับ วิธีการไปเซตค่าครับ คลิกขวานะครับ ตรงสตาร์ทนี่นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Computer Management นะครับ Computer Management นะครับ กดตรงนี้นะ จากนั้นนะครับในหมวดของ Local User and Group นะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกตรง Local User and Group นะครับ มาตรง User นี่ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปใน User นะครับ เราก็จะเจอนะครับ เป็น User ของเราที่เราเปิดใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ของผมนี่เป็นชื่อ NB นะครับ ของท่านอาจจะเป็นชื่อของท่านที่ท่านตั้งไว้นะครับ หรือไม่ได้ตั้งก็จะเป็น Desktop นั่นนี่ก็ว่าไปนะครับ ถ้ามันเปิดใช้งานมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นหน้าจอแบบนี้เลย แต่ถ้า User ไหนที่มันปิดใช้งานมันจะเป็นลูกศรชี้ลงสีดำๆนะครับ เห็นไหมครับนะเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ถ้าเป็นลูกศรชี้ลงหมายความว่ามันปิดใช้งานอยู่ แต่มันมีในเครื่องนะครับนะแล้วก็ตัวที่ไม่มีอะไรเนี่ยครับไม่มีลูกศรแสดงว่าเปิดใช้งานอยู่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นี่คือ user NB นะครับ ถ้าผมอยากใช้แอดมินตรงนี้ทำยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับแอดมินที่มีสิทธิ์เยอะที่สุดนี่ครับคลิกขวาเลือก property นะครับนะในแอดมินนะครับ จากนั้นบอกว่า account is disabled นะครับ ก็คลิกออกนะครับ แล้วก็โอเคนะครับโอเค ก็เป็นอันว่าเปิดใช้งาน 2 ตัวนะครับนี่คือแอดมินกับ NB นะครับ แล้วมันจะมีผลยังไงนะครับ เวลาเปิดเครื่องมาครั้งหน้านะครับ มันจะไม่เข้า Windows เลย มันจะเป็น User 2 ตัวค้างอยู่ครับนะครับ เป็น 2 อันซ้ายขวานี่แหละนะครับ ให้เลือกใช้ว่าเราจะเข้า User ตัวไหนนะครับ หากเราอยากไม่อยาก run as admin บ่อยๆนะครับ ให้เราเข้า User นี้ที่มีสิทธิ์สูงสุดนะครับ ถ้าติดไวรัสก็ตายเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น NB เนี่ยครับก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งนะ เวลาติดตั้งโปรแกรมอะไรมันจะไม่อนุญาตนะครับ ถ้าไม่ใช่แอดมินจริงๆ แต่ถ้าโหมดแอดมินก็คือเสี่ยงตายนะครับ ถ้าคือถ้าอยู่คืออยู่ถ้าตายคือตายนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเอานะครับ หมวด Guest นะครับ หมวด Guest นี่ก็สามารถเปิดใช้ได้นะครับ คลิกขวา property นะครับ ก็ตรง disable นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็โอเคนะครับ แสดงว่าก็เปิดมา NB NB Guest แล้วก็ admin นะครับ เปิดขึ้นมามันก็จะมีให้เลือก 3 user ก่อนนะครับ ท่านก็เลือกเอาคนละ user คนละหน้าจอนะครับ โปรแกรมอะไรต่างๆ มันก็จะอยู่ไม่ มันมีไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือติดตั้งแล้วอาจจะมีในโหมดแอดมินแต่ในโหมดอื่นๆ อาจจะไม่มีอย่างนี้ครับ ก็แล้วแต่บางโปรแกรมนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ถ้าเปิดแอดมินแล้วให้ปิดพวกนี้ไปนะครับ ไม่ต้องเปิดนะครับ คลิกขวาแล้วก็ property Dis นะครับ ไม่ต้องเปิดนะครับ นี่นะ NB นี่เหมือนกันคลิกขวา property แล้วก็ dis นะครับ disable หมายความว่าปิด user ปัจจุบันที่ผมใช้อยู่ แล้วไปใช้งานแอดมินนะครับ แสดงว่าครั้งหน้าผม restart ปุ๊บมันจะวิ่งเข้าแอดมินอัตโนมัตินะครับ ยกเว้นว่าผมเปิดไว้ 2 อันแบบนี้นะครับ NB กับแอดมินแบบนี้นะครับ มันจะให้เลือกก่อนว่าเราจะเข้าอันไหนนะครับ แต่ในที่นี้ผมขอไม่ใช้แอดมินก็แล้วกันนะครับ ผมจะใช้แค่ NB ธรรมดานะ ผมจะทดสอบเพื่อศึกษานะครับ Windows 11 นี่ผมชอบมากเลย ผมทำคลิปสอนเกี่ยวกับ Windows 11 เยอะมากนะครับ ผมจะศึกษาคลิปนั่นนี่มั่วไปหมดเลย แล้วก็ เอาความรู้มาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมปิดแอดมินไว้ก่อน คลิกขวา property แล้วก็ account is disabled นะครับ นี่ครับ แล้วก็โอเคนะครับ แสดงว่าก็ เปิดตัวนี้ไว้อยู่นะครับ ถ้าเราปิดไปเลยมันจะเป็นยังไง ซวยนะครับ ถ้าปิด user ไว้หมดนี่เปิดขึ้นมามันไม่เข้า user ไหนเลยนะครับ นะอย่าทำนะครับ ท่านต้องดูดีๆนะครับ ตอนนี้คือ user มันจะมี admin มี default account มี guest มี nb นะครับ แต่ถ้ามาปิดไว้หมดอย่างนี้เนี่ยครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครั้งหน้าไม่มี user เข้านะครับ มันจะไม่เข้าตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้เปิดไว้สักอันหนึ่งนะครับ อย่างเช่น NB เนี่ยผมใช้ก็เปิดไว้นะครับ disable เอาออกนะครับ อย่ามือลั่นนะครับ restart มาเป็นเหตุเรียบร้อย อ้าวผิดอัน ผิดอันนะครับคลิกผิดอัน โอเค NB โอเค ถ้า restart นี่ซวยนะครับ อย่า restart นะครับ เปิดใช้งานตัวนี้ โอเคนะครับ วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ